ชัวร์ชัวร์ชัวร์โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้รู้รู้ตั้งแต่รอบแล้วแล้ว รู้อยู่แล้ว เกือบได้เกือบได้ไม่เป็นไรลูก
สมศักดิ์ดีแล้วลูกสมศักดิ์
ดีแล้วดีแล้วลูกเมื่อกี้เกือบติดมือนะ
มันบอกว่าอะไรถามก่อนเลยลูกเก็ตเก็ต
เจ็ดมุม
ยิงเข้าอย่างเดียวไม่ต้องซีเรียส
นิ่มนิ่มนิ่มเกตนิ่มตลอดเกตอะสมศักดิ์สมศักดิ์เอ้ยสมศักดิ์
save save ดูนี่ save เลย
สมาธิลูกสมาธิ สมาธิเดี๋ยวได้ สมาธิลูกสมาธิ
ไอ้ซะเกียร์ไอ้ซาบอกว่าไอ้ซาบอกว่ามั่นใจสมศักดิ์
สมาธิ
มั่นใจมั่นใจเหมือนกัน มั่นใจมั่นใจ
สมาธิหนู
ได้เพื่อนได้
เล็บ
จัดไปจัดไป
เอ้ยแค่ยิงเข้าอย่างเดียวพวกเราอะที่เหลือยิงเข้าอย่างเดียว
จัดไป
ตั้ม
ตามมั่นใจเพื่อนได้อยู่แล้ว
ตามมันใจ
ให้ตรงกรอบ
เรา
ตาม
ตั้ม
อะไรของเอ๋วะเนี่ย
ตั้มให้ตรงกรอบตั้ม
เอาหน่อยเพื่อนได้เว้ย
ใจเย็นๆตั้ม
เอาแค่ตรงกรอบอย่างเดียวไม่ต้องออกนอกกรอบนะ
ให้ตรงกรอบลูก เออ
สมศักดิ์เซฟ เซฟอีกลูกก็ได้แล้ว
เอาหน่อยเพื่อนลูกเดียว
เซฟอีกลูกก็ได้แล้วลูกไม่ต้องยิงแล้ว เอาตะคริวแดกไปเลย
ถ้าสมมติเซฟอีกลูกก็คือชนะเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชนะเลยแค่เซฟชนะแล้ว
ใช่ใช่
เซฟอีกลูกก็ชนะแล้ว
จัดไปลูกนี้จัดไป
ไม่ต้องยิงแล้ว
ไอ้ลูกนี้จัดไปเลย
เซฟสองลูกแล้วเราได้แล้วยังไงเขาก็แพ้ต่อให้ยังไง
โอ้ย
ชื่อสมศักดิ์เหรอ
ชื่อสมศักดิ์ที่เล่นชื่อไอซ์แต่ชื่อจริงสมศักดิ์
ไอ้ไอ้น่ารักกว่า
สมศักดิ์เหรอชื่อสมศักดิ์
สมศักดิ์ประเทศใช่ไหมมันหนักแน่นนะสมศักดิ์
มันดูหนักแน่นสมศักดิ์มันดูสม
สมศักดิ์
อ่ากูไม่เจ็บแล้ว
มันดู
จัดตรงนี้เลยจัดตรงนี้เลย
สมชาย
คนเจ็บต้องออกมานอกสนามสิ
เดี๋ยวคน
เออมาเสียเวลาทำไมเรา
จัดตรงนี้
เซฟเซฟ
จัดตรงนี้ไปเลย
สมา มาธิ
สมาธิเนาะ
สมาธิลูกสมศักดิ์สมาธิ
สมาธิดี
สมาธิ
ๆอ้าว
เชี่ยแม่งเอ้ยติดมือแล้วอะ
อืม
ติดมือสองลูกก็น่ะลูกแรกก็ติด
ใช่ใช่
แม่งนี่แม่งเซฟดีวะ ANFIELD แค่ยิงเข้าก็ชนะแล้วลูก
เออเอว
สมาธิเพื่อนสมาธิ
ฟิลธรรมดา ธรรมดา
เอวสมาธิลูก ดีๆ
ยิง
สมาธิเพื่อนสมาธิ
สมาธิ
แล้วทำไมถอยไกลจริงวะ
ได้เว้ย ได้เว้ย
เอ้ยเออ
เพิ่มเอา.